เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Kennen ให้เพื่อนๆดูกันนะ โอ้ โดนดึงเลย ก็มารับชมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Kennen ของผมนะ อ่า ก็เป็นอีกแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะโหดแล้วก็เก่งมากๆเลยนะครับสำหรับ ulti ของ Kennen นะคือแบบโคตรเวอร์อะเป็นตัวที่แบบ teamfight เนี่ยต้องมีนะครับตัวนี้นะ โอเค ก็มากับ skin Blood Moon ด้วยนะครับ ก็ชนเลนกับทางด้านซิงค์นะเกมนี้ ยังไงสิ มันโยนระเบิดอยู่ได้ซิงค์เนี่ยตัวเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่ารำคาญมากๆเลยนะ ดูดิเขาโยนระเบิดใส่เราแบบเจ็บมากนะครับ เจ็บมาก ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ โอเค เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ใกล้ถึง สองพันหนึ่งร้อย sub แล้วนะครับ ก็ช่วยๆกันกดให้กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับ โอเค ก็ฟาร์มๆไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ ก็มาดิครับ สิง นี่ไง วิ่งมาดิ เราโซโล่ได้นะครับ นี่ไงเปิด ulti สวน อืม ulti มันโกงแล้วนะครับสำหรับ Kennen นะ เห็นไหม อ่า ถ้า Kennen แบบเก็บ stack เนี่ย ก็จะแบบสามารถช็อตได้นะครับ อ่า ถ้า stack ครบสามนะครับ จะช็อตศัตรูนะครับ ก็วิธีการเก็บ stack นะ ก็จะมาจาก skill แต่ละ skill นะครับ ส่วน skill สองเนี่ยก็จะเป็นการระเบิด stack นะครับ อ่า ถ้าศัตรูแบบติด stack อยู่ในตัวนะ ถ้ากด skill สองเนี่ยมันจะระเบิดทันทีนะครับสำหรับ stack นะสำหรับ stack นะ ส่วน skill หนึ่งกับ skill สามเนี่ยก็จะสามารถเก็บด้วยการแบบพุ่งชนนะครับสำหรับ skill สามนะครับ ส่วน skill หนึ่งก็ปาดาวกระจายนะครับไม่โดนนะ อ่า อีกวิธีเก็บอีกวิธีหนึ่งก็คือการตีครบสี่ stack นะครับ แล้วก็ขว้างใส่ศัตรูนะ ก็จะติดหนึ่ง stack นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นแดงๆนะครับ ติดในตัวศัตรูนะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ถ้าติดสามครั้งก็ stun นะครับ นี่ โอ้โห ไม่โดน ตายเขจัดแฟดเอาเลยนะเมื่อกี้ มันก็เกินไป ตอนนี้เก็บมาได้สามคิวตึงๆนะครับ มันจะเกินไปละ โอเค ดันป้อมไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ตัว Kennen ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดันป้อมเร็วนะ ถ้าเก็บ สี่ stack แล้วขว้างนะครับ มาดิ ตอนนี้เราแบบชนเลนสบายแล้วนะตอนนี้ คือเขาหยุดเราไม่ได้แล้วนะ เราเกิดมากๆเลย ถ้าจะหยุดเราก็ยากนะครับ เป็นอะไรที่ยากมากที่จะหยุดเรา เห็นไหม เนี่ย โดนแค่เนี้ยก็กดเลนได้ละ เนี่ยตาย ตัวไหนบางๆเนี่ย สู้กับ Kennen ยากนะครับ แต่แบบตอน teamfight คิดสภาพดูตอน Kennen เปิด ulti นะครับ แล้วช็อตหมูนะ โคตรโกงนะครับ แถมมันแบบมัน burst แรงมากๆเลยนะครับ อ่า ถ้าใช้แบบกับสไลด์นะครับ หรือซันย่านะ โอเค ถ้าใช้กับล็อกเก็ตก็โกงอยู่นะครับ เดี๋ยวดันป้อมก่อน บอกให้เพื่อนไปเอามังกรนะครับ เฮ้ย นี่ หนีได้ด้วยนะ mobility สูงเลยนะตัวนี้ วิ่งเร็วนะครับ แต่มันขาตายนะครับ เพราะว่า skill สามเนี่ยก็สามารถวิ่งเร็วได้นะ เห็นไหมเห็นไหม ก็มันค่อนข้างที่จะแบบกิน อ่า stamina นะครับ เพราะว่าแชมเปี้ยนตัวนี้มันใช้ stamina ในการเล่นนะครับ ความรู้สึกก็จะคล้ายๆไฮยาเตะในเกม อาร์ วี นะครับ ประมาณนี้นะครับ ความรู้สึกเดียวกันเลยนะ นี่ไง อืม Kennen ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมเล่นบ่อยนะครับ เป็น main เลยนะ นี่ไง Kennen นี่ จังหวะนี้เดี๋ยวก็จะได้ปราบล่วง โคตรแรง ฆ่าได้โคตรเยอะ ตัวมันเล่นง่ายนะ แค่กด skill แล้วก็บริหาร skill ดีๆนะครับ มันเล่นง่ายนะ โอเค ฟาร์มไปครับ ตี แตกไป โอเคครับ อืมอืมไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวขอตัวกลับไปเอาของก่อนนะครับ เอ้ย ใจเย็นดิ มันไม่กลับไปเอาของก็ไปก่อน อืม ยังไงสิ มาดิ โอ้ย ไหวไหมเนี่ย อืม มาแล้ว สวน อืม โอ้โห ตายเลยแฮะ damage ในการช็อตเราไม่พอนะครับ เราแบบของยังไม่แรงไง แถมแจ็คมันถึกด้วยนะครับ มันเป็น fighter นะ ที่ทุกคนรู้กันนะครับ นี่ไง ยังไงบิดแทง นี่ไอ้แก๊ก ไอ้แก๊กเหมือน อาร์ วี เลยไอ้ตัวนี้ นี่ไง ล่วง ดึงแบบน่าเกลียดมากเหมือน อาร์ วี เลย มาดิ มาดิแจ็ค หลายรอบแล้วนะแจ็ค แจ็ค แจ็ค นี่ไงแจ็ค เผา อีกไหนเผาเลย ตาย โดนโซโล่ แจ็คห้าวมาก แจ็คเวลแปด อย่ามาสู้กับ Kennen ชั้นเวลสิบนะ สู้ไม่ได้หรอก เฮ้ย ใครสะ ปักวอร์ด นี่ไง มันอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเจอกัน มาเลยต่อยสองอ่ะ เปิดอันตีสวน อืม ช็อตโคตรแรง นี่ไง มันโกงตรงนี้แหละครับ ซีซีมันแน่นนะ เฮ้ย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  เดี๋ยวเราขอตัวกลับไปรีก่อนนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวตีไป เช็คมัน อ้าว โดน โดนใครไม่รู้ เจ้า ดูท่าทีน่าจะโดนลุมนะเนี่ย อ้าว เยอะ เยอะจัด มันดึงเราอะ แต่ทำไงได้ มีอันติ ช็อต ช็อต นี่ไง สไลด์ อืม แฟด ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว วิ่ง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  ตามเราไม่ทันหรอกครับ ตีระเบิด นี่ไง ไปแล้ว เดี๋ยวเก็บฮันนี่ฟูดแถวนี้เอานะครับ ค่อยกลับนะ โอเค เก็บเก็บเก็บเลือดใกล้เต็มละ เก็บฮันนี่ฟูดแป๊บเดียวนะครับ เฮ้ย เฮ้ย สามตัว ไม่มีอันตีอ่ะ นี่ไง สวน สวน นี่ ช็อต ช็อต อือหือ มาต่อกันเลยนะครับ อ้าว ตรงนี้น่าจะมีประเด็น แต่เรามีอันตีนะ เรากำลังไปเติม แต่เขาตายไปหมดแล้วอ่ะ สามตัว กดเอา มาเดคาซ่า เราไม่ต้องกลัวใครเลยนะ คือเรามีอันตีเราก็สามารถโซโล่ได้สบายๆนะครับ เพราะว่าเราเกิดมากๆนะครับ ฆ่าไปคนเดียว สิบสอง ตัวเลยนะ โคตรเยอะ โอเค ฆ่าไปหลายตัวเนี่ย มันแบบ มันฆ่า มันถือว่าฆ่าเยอะมากเลยนะ เอ้า ใครสะ เก็บสแต็กจากฉันเหรอ อยากตายเหรอ มาดิ วิ่งมา รอให้เขารวมกลุ่มกันได้เยอะนะครับ แล้วเราค่อยจัดการเขานะครับ นี่ อื้อหือ มันดึงผม อันตีสวน โอ้โห อันตีลงหัวสี่ตัว เมื่อกี้อันตีลงหัวสี่ตัวเก็บมาได้สองตัวนะครับ คือผมสไลด์ออกนะ ถือว่าพลาดนะครับ เมื่อกี้กลับบ้านไปเปลี่ยนมาเป็นล็อก เอ่อ เปลี่ยนมาเป็นซันย่าแทนนะครับ นี่ไงแช่แข็ง เอาดี เอาดี ตัวแข็ง อืม สวยครับสวย โอ้ย รู้สึกเสียงจะหมด อืม เคดันป้อมได้นะเนี่ย เคครับ สวย เดี๋ยวเราไปทำคลิปมา ทำมินเนี่ยนมาก่อน ทำมินเนี่ยนมา เกมนี้มันจะเรียกไม่เหมือน อาร์ วี นะครับ มันจะเรียกว่ามินเนี่ยนนะ เกมนี้ โอเค ส่วนเกม อาร์ วี ก็จะเรียกว่า creep นะครับ creep lane นะ แต่เรียก creep ก็ไม่ได้ เออ แต่เรียก creep ก็ได้นะ อ่า ก็เดี๋ยวเดียวกันนะครับ ประมาณเดียวกัน โอเคครับ ulti ห้าวิเหลืออีกห้าวิเท่านั้น เดี๋ยวช็อตตายหมู่เลย นี่พยายามแบบชนให้โดนนะครับ ถ้าเราชนศัตรูเนี่ย stack มันก็จะขึ้นนะสำหรับ skill สามนะครับ มาเปิด ulti อืม ตามค่ามัน แจ็คมัน flash flash ยังไงก็ไม่รอด ตัวเราตามไวมาก โอเค มาสเตอร์ยีไวมากเลยนะ ตามเก็บงานแป๊บเดียวนะ แม่ไอ้เจ้าซิง เอาเป้า เฮ้ย จะดึงเออ ไม่มีทางอะ นี่ไง มาดิ ตามมาดิ เอาเป้า เอาเป้า เดี๋ยว ไม่ดีกว่า รอฟาร์มแถวนี้ดีกว่า ใกล้ได้ละ อีกสองร้อยบาทก็ได้เจาะเกาะเวทแล้วนะ ฟาร์มก่อนค่อยกลับนะ อู้ skill สองติดคีโคตรแรง ติดคีเวทด้วยนะครับ นี่ไง นี่ไง ตาย โดนแค่นี้ก็ตายแล้ว โคตรแรงอ่ะ อืม เดี๋ยวเรากลับเอาไปเอาเจาะเกาะเกาะนะครับ เจาะเวทนะจะได้แบบ burst แบบทีเดียวหายไปเลยนะครับ โอเค อืม เอ้า ulti ลั่น <laughs> ulti ลั่น โอ้จะบ้าตายแล้วมัน cooldown โคตรจะนานนะ ulti Kennen เพราะว่ามันมันแบบมันสามารถเล่น teamfight สบายไง cooldown โคตรนานแล้วก็โกงด้วย แต่มือผมไปโดนเนี่ย เดี๋ยวไปตีมังกรช่วยเพื่อนดีกว่า รอแบบ ulti รีเสร็จค่อยดันบ้านนะ เออ หาอะไรทำรอนะ โอเค ตีระเบิดไปดัน creep ดีกว่า เรายี่สิบวิน่าจะมาพอดีนะ หาอะไรทำรอ ulti นะครับ แล้วค่อยไป fight นะครับ ตีบ้านแป๊บ โอ้ย ตี creep แป๊บ โอเค อืม น่ามันกองกันสามตัวเลยอะเลนกลางอะตายนะ มีแฟดด้วยนะ มี ulti นะ บึ้มตายหมดนะ จังหวะนี้ อืม แฟด ulti นี่ไงตายเลยหายเลยโคตรแรง ตายคู่ โคตรจะแรง แจ็คไปไหนไอ้แจ็ค ไอ้แจ็คห้าวเหรอไอ้แจ็ค นี่ช็อต ช็อต ปาตาย ล้างสถานะแล้วไง ล้างสถานะแล้วช่วยอะไรไม่ได้เนาะ โคตรจะแรง เปิด skill สามช็อต อืม ก็น่าจะจบแล้วนะเกมนี้นะ เข้าบ้านสักกันนี่ไม่น่ารอดหรอก ตีบ้าน กดซอนย่าหลบหนึ่งที ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน
On my what she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly.